วันนี้นะครับเชฟป๊อปจะมาสอนวิธีทำนะครับยำทะเลเดือดแสนง่ายนะครับ กับน้ำปลาร้าตำระรัวนะครับ ส่วนประกอบของเรานะครับหลักๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของมะม่วงเปรี้ยวนะครับ ต้องบอกว่าเลือกนะครับ อันที่เปรี้ยวมากๆนะครับ เครื่องทะเลบางคนแพ้กุ้งบางคนแพ้ปูก็ไม่ต้องใส่นะครับ มีปูม้านะครับ กุ้งสดแล้วก็แซลมอนสดครับหอมแดง มะนาว ผักชีใบเลื่อยพริกป่นน้ำตาลทรายผงชูรสหรือผงนัวนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพระเอกของเรานะครับ ก็คือปลาร้าตำระรัวครับ เดี๋ยวเชฟป๊อปจะสอนให้ทำนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดปลาร้านะครับหอมมากครับปลาร้าตำระรัวนะครับ ใส่ไปสักสองทัพพีนะครับ ดูว่าของเราเนี่ยมีเครื่องทะเลเยอะไหมนะครับ ถ้าเยอะก็สักประมาณสองทัพพีนะครับ ไม่เยอะก็สักประมาณทัพพีครึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยหอมแดงใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยครับ ครั้งนี้ก็ใส่สักประมาณครึ่งลูกนะครับ มะนาวต้องเอาให้ออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับทะเลแต่จะมีความเปรี้ยวของมะม่วงมาช่วยแล้วส่วนหนึ่งนะครับ บีบลงไปครับ ใส่เปลือกลงไปด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามใช้สักประมาณสองลูกนะครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายสักประมาณหนึ่งถึงสองช้อนก็ได้ครับ เพราะว่าครั้งนี้จะต้องมีออกอมหวานนิดๆนะครับ เพราะเรามีความเปรี้ยวจากมะม่วงเข้ามาพริกผงนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบเลยครับมาใช้สักประมาณช้อนครึ่ง เสร็จแล้วนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับเราคลุกให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย เสร็จแล้วมะม่วงครับ คนชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับ คนไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ก็ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะ ตามด้วยเครื่องทะเลของเราครับ ก็จะมีปู กุ้ง แล้วก็แซลมอนครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาจัดใส่จานนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วยำทะเลเดือด ตักน้ำขึ้นมาด้วยครับ ต้องบอกว่าพระเอกของเรานะครับ กินคู่กับมะม่วง ต้องบอกว่าสุดแซ่บลองดูครับ อือหืออร่อยถึงใจมากครับยำทะเลเดือดนะครับ โดยน้ำปลาร้าตำระรัวต้องบอกว่าแซ่บจริงๆ ลองดูได้ครับ สวัสดีครับ